สวัสดีตอนเช้าถั่วพู อยากออกหรือยัง อยากออกจากกรงหรือยัง ทำไงก่อน ถ้าอยากออกจากกรงทำไงก่อน ทำไงก่อน เร็ว หนึ่งสองอึด แม่เปิดกรงให้ โอ้ อยากออกจากกรงยัง ทำไงก่อนทำไงก่อน โอ้โห โอ้โห อ่ะไปคาบผ้ามา ไปคาบผ้าโอ้โหกรงตัวดำไหม ไปคาบผ้ามาเร็ว อ่ะเอาออกมาด้วย ถ้าจะออกจากกรงเอาผ้ามาด้วย นั่นแหละนั่นแหละ ถูกแล้วถูกแล้ว เดินออกมา เดินออกมาสิ มา เร็ว ออกมา ออกมาได้แล้ว เอาไปวางเอาไปวาง วางไว้เก่งมากนั่งลง สวัสดีตอนเช้า ทักทายทุกคน สวัสดีครับ ยังไง เก่งมาก ไปฉี่ไหม ไปฉี่ไหม ไปฉี่ได้เลย เดี๋ยวเอาผ้าไปซักนะ เอาผ้าไปซักนะ ไปดูสิ ไปดูหน้าบ้านนี้มาดูหน้าบ้านเร็ว มาดูหน้าบ้านไปดูหน้าบ้านใครมา มีใครมาไหม มีใครมาไหม ไม่มี บ๊ายบาย เก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก บ๊ายบาย